ตอนนี้นะครับไอเทมลับที่ผมเคยสอนรับในคลิปเก่าจากแบบ Solarpunk Simulator ก็สามารถรับได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ถามว่าทีมไหนชนะก็รอดูเอาเลยนะครับ ซึ่งไอเทมลับเนี่ยตามปกคลิปนะครับผมยังไม่บอกว่ามันคืออะไรเนาะซึ่งผมจะมาโชว์ใน map เลย ก็สวัสดีครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีนะครับที่เป็นไอเทมลับที่ผมเคยสอนมาในคลิปเก่านะครับ ก็ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับสามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยอ่ะ ซึ่งคนก็ ต้องแบบโหวตว่าทีมไหนต้องชนะนะครับถ้าทีมไหนชนะก็จะได้ไอเทมลับเนาะ ตอนนี้คนที่ดูคลิปผมบางคนนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอเทมลับคือ เป็นแบบไหนนะครับก็ แล้วก็ คนที่ชนะเนี่ยคือใครนะครับระหว่างดิจิตอล ใครอีกวะไอ้สามคนอีกสองคนคิวคราฟแล้วก็อีกคนนึงผมจำไม่ได้นะครับก็เข้ามาแบบนี้นะครับที่ผมไปเลยมาใต้คลิปให้ ซึ่งก็ มีผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือดิจิตอลนะครับชนะนะครับโอ้โห ซึ่งผมโหวตดิจิตอลไว้นะครับ ท่านผู้ชมก็เห็นเลยใช่ไหมครับว่าไอเทมลับอยู่ด้านหน้าเราแล้วมันจะเป็นดิจิตอลนะครับเป็น ตุ๊กตาดิจิตอลสีทองนะครับเป็นโมเดลนะครับที่เกาะอยู่บนไหล่นะครับเป็นไง ก็ถ้าเกิดใครโหวตดิจิตอลเนี่ยก็จะได้ map อะไรล่ะได้ของฟรีทันทีเมื่อเข้า map มาเลยนะครับเป็นไงโอ้โห ดิจิตอลชนะนะครับตอนแรกผมก็เกือบโหวตคีคาร์บละผมก็ได้ของฟรีนี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับก็ คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับที่เซอร์ในเกมคริสต์มาสผมด้วยคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้ของฟรีแล้วก็โหวตดิจิตอลด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยของฟรีสวยมาก